นิยายเสียงเรื่องเล่ห์รักนายหัว ตอนที่ ยี่สิบแปด สามีภรรยาชื่นมื่น พี่กฤษเป็นยังไงบ้างคะ เสียงพิมพันธ์เขาจำได้ เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง กฤษรู้สึกเจ็บที่บาดแผล นั่นพ่อแม่เขา พี่น้องเขา พ่อแม่พิมพันธ์ ทุกคนมาอยู่ที่นี่หมดเลย นี่เขาทำเรื่องใหญ่ ทำให้ทุกคนต้องลำบากขนาดนี้เลย เขาทำอะไรลงไป เขาจำได้ว่า ถูกนายหน้าเข้มตัวใหญ่นั่น รัวกำปั้นเข้าที่หน้าเขา แล้วเขาก็จำอะไรไม่ได้เลย พิมพ์เหรอ ใช่ค่ะพี่กฤษ พิมพ์เอง ปลอดภัยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงพี่บัวนะคะ ตอนนี้พี่บัวพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ปลอดภัยดีค่ะ พี่กฤษไม่รู้เหรอคะ ว่าพี่บัวเขาเป็นนักกีฬายิงปืน นี่ดีนะคะ ที่เขาออมมือ ไม่งั้นพี่กฤษไม่รอดแน่ค่ะ พิมพันธ์พูดขึ้นและหัวเราะเบาๆ เธอทำใจได้แล้ว ตั้งแต่ได้มีโอกาสคุยกับสโรชา ชีวิตเธอมีความสุขมากขึ้น ไม่มีกฤษเธอก็ไม่ทุกข์แล้ว แต่ที่มาเยี่ยม เพราะยังถือว่าเป็นสามีภรรยากัน และเธอก็ยังรักกฤษเหมือนเดิม ถ้าทางครอบครัวกฤษไม่โทรบอกเธอ ป่านนี้เธอก็ยังคงไม่รู้เรื่อง คงเที่ยวเพลิน มีความสุขกับครอบครัว ผมขอโทษทุกคนนะครับ ที่ทำเรื่องเดือดร้อน ชายหนุ่มพยายามยกมือไหว้ขอโทษทุกคน หน้าตาสำนึกผิดมาก ขอโทษนะครับ พ่อแม่ที่ทำให้เดือดร้อนตลอดเวลา ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่กฤษรู้ตัวว่าทำผิด พ่อกับแม่ก็ดีใจมากแล้ว ต่อจากนี้ไปก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป กฤษยังมีเวลามีโอกาสยังไม่สายหรอกลูก เดี๋ยวอาการดีขึ้น พ่อจะพาไปกราบขอโทษครอบครัวหนูสโรชา เขาจะรับหรือไม่รับเราก็ต้องไป เพราะเราทำผิด กฤษไม่ต้องคิดมาก ดีเหมือนกัน ครอบครัวเราจะได้ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วย นานๆได้มาเที่ยวเหนือ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราคงไม่มีโอกาสมาปรับความเข้าใจกัน ตอนนี้กฤษก็รักษาตัวให้หายเร็วๆนะลูก ยังไงกฤษก็ยังเป็นลูกของพ่อกับแม่เสมอ สำหรับแม่ ลูก ก็ยังเป็นลูกของแม่ กฤษจะทำผิดขนาดไหน แม่ก็ยังให้อภัยเสมอ แม่รักลูกมาก เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะลูกนะ แม่เป็นกำลังใจ หายเร็วๆ แม่ของกฤษเข้ามาจับมือลูกชายเพื่อให้กำลังใจ สำหรับพิมพ์พี่กฤษไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าพี่กฤษต้องการจะหย่า พิมพ์จะหย่าให้ พิมพ์อยู่ได้ค่ะ ที่ผ่านมาพิมพ์ก็เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน เรียกว่าไม่รู้ใจตัวเองเลยดีกว่า พี่บัวทำให้พิมพ์คิดได้ และเวลานี้พิมพ์มีความสุขมาก ต่อไปพิมพ์จะดำเนินชีวิตด้วยเหตุและผล และความถูกต้อง พิมพ์เป็นกำลังใจนะคะพี่กฤษหายเร็วๆค่ะ พ่อกับแม่พิมพ์ก็ไม่ได้โกรธหรือเกลียดพี่กฤษเลยนะคะ ขอบใจนะพิมพ์ พี่ขอบใจมาก พี่เองก็ทำผิดกับพิมพ์มามาก เขาพูดกับภรรยาอย่างโล่งอกและสบายใจเป็นครั้งแรก คนที่กฤษต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือสโรชาและครอบครัวเขาที่ให้โอกาสกฤษนะลูก จริงๆเขาจะยิงกฤษให้ตายไปเลยก็ได้ ทำกับเขาขนาดนั้น แต่เขาไม่ทำ อากับลุงเขาน่ากลัวอยู่นะ ดูท่าจะไม่ยอมเลยล่ะ ดีที่พ่อกับแม่เขาห้ามไว้ พ่อนับถือน้ำใจครอบครัวเขามาก คุณอาทิตย์กับคุณจันทราไม่ต่อว่าบ้านเราสักคำ ทั้งที่ประวัติเขาไม่ธรรมดาเลย จัดการเรื่องโรงพยาบาลให้เรียบร้อย ทั้งทั้งที่ฐานะอย่างเขาจะทำยังไงกับเราก็ได้ โชคของกฤษที่มาเจอคนดีแบบนี้ พ่อเขาพูดขึ้น เดี๋ยววันนี้พิมพ์จะดูดูแลพี่กฤษให้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ไปพักเถอะค่ะ เดินทางมาเหนื่อยๆ พิมพ์จองห้องที่โรงแรมไว้ให้แล้ว พักที่เดียวกับคุณพ่อคุณแม่พิมพ์ เป็นโรงแรมบ้านพี่บัวนั่นแหละค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวสักหน่อยรถโรงแรมจะมารับนะคะ พิมพันธ์พูดและยิ้มให้ครอบครัวสามี ส่วนเรื่องรถพี่กฤษไม่ต้องห่วงนะคะ ลุงของพี่บัวให้คนมาเอาไปไว้ที่โรงแรมให้แล้วค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เรื่องเงียบมากค่ะ พิมพันธ์บอกกับทุกคน นั่นยิ่งทำให้คนนอนอยู่บนเตียงรู้สึกผิดมากกับการกระทำของตัวเอง ถึงกับซึมไปเลย ต่อไปนี้พี่กฤษต้องเผชิญหน้ากับความจริงแล้วนะคะ ต้องอยู่กับความจริง ให้มากที่สุด หญิงสาวพูดและยิ้มอ่อนโยนให้กับสามี เธอพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เขา หากเขายังต้องการเธอ พี่ขอบใจพิมพ์มากเลยนะ ที่ไม่โกรธพี่ ทั้งๆที่พี่ทำกับพิมพ์ไว้เยอะ พี่ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะพิมพ์ ต่อไปนี้พี่จะเริ่มต้นใหม่ พี่ขอโอกาสพิมพ์อีกครั้งนะ ครั้งสุดท้าย ที่ผ่านมาพี่ละอายใจมาก พี่ทำให้ทั้งสองครอบครัวเดือดร้อน ไม่มีใครโทษพี่กฤษหรอกค่ะ ทุกคนเข้าใจพี่กฤษดี และพร้อมที่จะคอยสนับสนุนพี่กฤษเสมอ พิมพ์ว่าดีแล้วนะคะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่งั้นพวกเราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ นี่ถ้าพิมพ์ไม่เจอพี่บัวกับพี่เข้ม พิมพ์คงเตลิดไปไหนต่อไหน บางทีอาจมีเรื่องร้ายแรงกว่านี้ก็ได้นะคะพี่กฤษ เราต้องคิดในทางที่ดีค่ะ ทุกคนคะ รถโรงแรมมาแล้วค่ะ รออยู่ข้างล่าง ไม่ต้องห่วงนะคะ พิมพ์จะดูแลพี่กฤษอย่างดีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องทางครอบครัวของพี่บัวนะคะ ทุกคนไม่ติดใจอะไร เพราะว่าพี่บัวปลอดภัยแล้ว แล้วก็ให้แล้วต่อกันไป แต่ตอนนี้ไม่สะดวกให้ไปที่บ้านค่ะ พี่เข้มโทรมาส่งข่าวพิมพ์เมื่อสักครู่นี้เองค่ะ แล้วก็ถ้าพี่บัวหายดีนะคะ พี่บัวจะไปถอนแจ้งความที่สถานีตำรวจให้พี่กฤษค่ะ แต่ตอนนี้ไม่สะดวก เมื่อได้ยินพิมพันธ์พูดบอกแบบนั้น ทุกคนก็สบายใจ ถือว่าเป็นความโชคดีของกฤษ เมื่อทุกคนออกจากห้องไปแล้ว สองสามีภรรยาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน และตกลงกันว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่